Oh, good boy, good boy. สวัสดีครับ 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 โอ้ย calm down คุป <laughs> Why are you so excited? Oh my God. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันจันทร์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 25 มีนาคมปี 2024 นะคะ เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะทุกคนในเรื่องของ Social Security ที่เขาจะเพิ่มอายุเกษียณนะคะ เป็น 69 ปีนะทุกคน อันนี้ทุกคนคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างคะทุกคน วันนี้เสียงวันจะแหบๆหน่อยนะคะ ไอนิดหนึ่งนะทุกคนเฮ้ยไม่กี่ครั้งอะที่วันไอนะทุกคน ปีที่แล้วก็ไอมาวันนี้ อาทิตย์ที่แล้วนะคะก็ไออีกนะทุกคนยังไง ก็ดูแลสุขภาพนะเข้าเรื่องเลยกันนะ อันนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะทุกคนเป็นการเสนอ New Proposal นะคะของทางด้าน Republican นะคะ จะบอกว่าระหว่างRepublican แล้วก็ Democrat นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ Social Security เนาะก็จะมีจุดประสงค์หรือเป้าหมายในการแก้ไขที่แบบค่อนข้างจะแตกต่างกันนะทุกคน อย่างที่เรารู้กันนะคะ เงินประกันสังคมหรือเงินเกษียณ Social Security นะคะในเว็บไซต์เขาก็พูดอยู่แล้วนะคะว่าจะมีปัญหาเงินขาดแคลนนะคะ อีกประมาณ 10 ปีข้างหน้าก็ปี 2020 2033 2034 อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทั้งสองพรรคนะคะทุกคนก็พยายามจะเสนอ proposal หรือร่างกฎหมายเพื่อจะแก้ปัญหาในเรื่องนี้นะคะ ก็มาพูดถึงในเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์ก่อนนะคะ <laughs> Republican นะคะ ตัวโดนัลด์ทรัมป์เองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ <coughs> โดนัลด์ทรัมป์เขาพูดบอกว่าไม่มีแผนนะคะที่จะแตะในเรื่องของ Social Security นะคะ ถ้าเขาชนะการเลือกตั้ง เขาไม่ต้องการจะแก้ไข modify อะไรสักอย่างนะคะในเรื่องของเงินประกันสังคมหรือ Social Security นะคะ พูดง่ายๆก็คือทรัมป์ไม่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงในเรื่อง Social Security ในเรื่องอายุหรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้เลยนะคะ Proposal ในการเพิ่มอายุเกษียณนะคะ เพื่อ save เงินสำหรับ Social Security นะคะ โอ้มาอีกแล้ว ก็แทนเขาบอกว่าแทนที่จะทำตรงนั้นนะคะทรัมป์บอกว่าน่าจะไปตัดส่วนอื่นนะคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ <laughs> ไม่ต้องมาจุบมาอยู่เพิ่งจะกินน่ะ จะมาจุบทำไมเนี่ยโอ้ยไม่ no ก็เขาบอกให้ไปตัดค่าใช้จ่ายตรงอื่นนะคะ แล้วก็มีหลายวิธีที่จะทำในเรื่องแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ คือเขาไม่อยากไปแตะเลยนะคะในส่วนของทรัมป์นะคะ สรุปก็คือนะคะริพับลิกันเนี่ยต้องการจะเพิ่มอายุเกษียณ แต่ไม่ทั้งหมดของริพับลิกันนะทุกคน หนึ่งในนั้นนะคะทรัมป์ก็ไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้นะคะ ที่จะเพิ่มอายุ เกษียณของเงินประกันสังคมหรือผู้เกษียณนะคะ อายุเกษียณนะคะทุกคนเหมือนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะจากที่เราทราบกันแต่ก่อนเนี่ย <coughs> เท่าไหร่อ่ะ 65 เป็น 67 แล้วตอนนี้จะมาเพิ่ม 67 เป็น 69 อะไรประมาณนี้นะทุกคน เห็นเป็นยังไงบ้างทุกคนในเรื่องนี้ ก็คำว่าเงินประกันสังคมนะทุกคนจะหมดเนี่ยในอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยไม่ได้หมายความว่า จะไม่มีจ่ายนะทุกคนมันมีแต่ว่าเงิน มันเหลือ <laughs> ไม่เยอะนะคะมันไม่พอนะคะแต่ คือมันไม่สามารถจะไปจ่าย full benefit ของการเกษียณอายุนะคะอาจจะ ได้ 80% อย่างที่วันเคยพูดไปนะคะในคลิปก่อนๆแล้วเนาะ อันนี้นะคะเป็น new proposal นะคะของทาง Republican นะ Democrat ว่าไงมั่ง Democrat ว่าไงมั่งคุณ Democrat of course เขาไม่เห็นด้วยนะทุกคนแน่นอนนะคะทุกคนทาง Democrat ก็พยายามจะทำให้ Republican นะดูไม่ดีเท่าไหร่นะทุกคน <laughs> ก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าคนอเมริกัน จ่ายเงินเข้า Social Security ตลอดชีวิตการทำงานนะคะก็จะโทษทาง Republican นิดนึงนะคะว่าทำให้คนอเมริกันเนี่ยทำงานนานขึ้นเพื่อรับ benefit ตอนเกษียณนานขึ้นไปอีกนะคะก็จะโทษกันไปโทษกันมานะคะในทางของการเมืองนะทุกคน ก็ใกล้จะเลือกตั้งแล้วเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะทุกคนแต่ว่า หลายคนใน Republican นะคะก็ไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมดนะคะ แล้วก็ มีการ โพสในเรื่องนี้นะคะเป็น new proposal นะทุกคนที่ยื่นเข้าไปเนาะ ก็มายื่นในตอนนี้ก็อาจจะไม่ส่งผลดีต่อ Republican เท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่ามันใกล้จะเลือกตั้งแล้วนะคะแต่ว่าเอาง่ายทั้งสองฝ่ายนะคะก็มีการเสนอแก้ปัญหา ในเรื่องของประกันสังคมนะคะที่เราเห็นอยู่เรื่อยๆที่มีการเสนอร่างกฎหมายเข้าไปนะทุกคนที่วันลงคลิปในแต่ละคลิปนะคะก็จะมีการอัปเดตว่าพรรคนี้เสนอ บิลตัวนี้เสนอร่างกฎหมายตัวนี้นะมี proposal ใหม่ๆเข้าไปเรื่อยเลยนะคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครั้งก่อนมันก็เคยลงนะ The You Earn It You Keep It Act นะคะ ก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงการคำนวณ คือเสนอการเปลี่ยนแปลงการคำนวณของ COLA นะคะ Cost of Living Adjustment นะคะ จาก CPIW เป็น CPIE นะคะ ก็อันนี้ก็ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีการเสนอเกี่ยวกับSocial Security Benefit Tax Free นะคะ ก็คือไม่เก็บภาษีซ้ำซ้อนอะไรประมาณนี้นะคะ พยายามจะเก็บ เขาจะบอกว่าเก็บ rid of หมายถึงจะตัดตรงนั้นทิ้งอะนะทุกคน ก็มีการเสนอเข้าไปหลายอย่างมากนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้เป็นการเสนอเข้าไปใหม่นะคะ เขาเรียกอะไรนะ New Proposal นะคะ ของทาง Republican นะคะ ที่เขา เพิ่งจะเสนอเข้าไปนะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับ อายุนะคะที่จะเกษียณนะคะจาก 67 เป็น 69 นะทุกคน อันนี้ทุกคนเห็นเป็นยังไงบ้างคะ เห็นด้วยไหม มันไม่อยากทำงานถึง 69 ทุกคน เนาะ มันนานไปอะถ้าไม่จำเป็นถ้ามีตังค์นะเนาะทุกคนเราก็ไม่ต้องทำงานขนาดนั้น เกษียณ 62 แล้วก็มีตังค์เก็บนิดๆหน่อยๆอะไรนี่ก็คงดี บ้านจ่ายหมดแล้วอะไรนี่ก็คงจะดีนะทุกคน แต่ว่าคนไหนที่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ ยังผ่อนบ้านอย่างวันเนี้ยเนาะยังผ่อนบ้านผ่อนอะไรอยู่เงี้ย จะเกษียณก่อนก็ไม่ได้นะทุกคน ละวันกับแฟนเนี่ยอายุไล่เลี่ยกันนะทุกคน มันก็ <coughs> จะไปขอเกษียณแฟนจะขอเกษียณก่อนก็ไม่ได้นะทุกคน เราต้องทำงานจ่ายค่าบ้านนะทุกคน จ่ายค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วยนะทุกคน โอเค ทุกคนเห็นว่าเป็นยังไงบ้างทุกคน ถ้าเพิ่มเป็น 69 ถ้าเขาตกลงกันแล้วมันจะเพิ่ม แต่ว่าคง <coughs> มันก็ไม่อยากให้มันผ่านนะ <laughs> เพราะว่ามัน 69 ปีนะทุกคน และอีกกี่สิบปีข้างหน้ามาบอกว่าเดี๋ยวต้อง 70 อะไรประมาณนี้ก็เนาะ <coughs> จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราก็ ลำบากคนที่ทำงานงกๆนะทุกคน โอเคทุกคนเรื่องนี้มันก็เอามาคุยกับทุกคนนะคะ ที่เขามี ร่างกฎหมายอันใหม่เข้าไปนะคะ วันนี้บ้านวันหนาวนะทุกคนแต่ว่ามันมีแดดแต่มันหนาวนะยังไม่ต้องมาจุ๊บบ่อยๆก็ได้ลูกอายเขา อยู่โตแล้วอยู่เป็นหนุ่มแล้วไม่ต้องจุ๊บหมามีมากนะ คูเปอร์วันนี้ทำงานดีมากกลับมา ช่วยมามีทำคลิปตลอดเลยนะ มามีรักอยู่มากๆ I love you โอ้ดูสิอ๋อเป็นงานนะเนี่ยเรา โอเคค่ะทุกคนเสียงค่ะแหบๆหน่อยนะทุกคนเป็นมีไอ นิดนึงนะคะทุกคน คันคอ สงสัยเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูกาลนะทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ What happened, baby? Why you so excited? Your enemy?
โอเคทุกคนคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปนะยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะตอนนี้ประมาณ 6:30 นะคะบ่ายโมงว้า stop โอเคไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs>